สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับเราก็ พาท่านผู้ชมมาสัมผัสกับ รถ Mazda bt ห้าสิบ สองจุดสอง เกียร์แมนนวลนะครับ ครับสำหรับใน ช่วง ปลายปีนะครับ เราก็จะ มีนโยบายใหม่นะครับ ในการชักชวน ลูกค้า ที่สนใจนะครับในระบบ ngv tfc รุ่นใหม่นะครับ คือ รุ่น tfc เจ็ด นะครับ ซึ่งกำลังจะ เปิดตัวใน ปี สองพัน สิบสาม สิบ ปี สองพันสิบสี่ นะครับ เพราะว่า ในอดีตนั้นนะครับ ทาง ngv Development ก็วิจัย ในทีมงานกันเองนะครับ และก็ ใน ปีนี้นะครับสำหรับ tfc เจ็ด เราก็ได้มีการ เปิดโอกาสให้ ลูกค้า ที่สนใจนะครับ ได้มาร่วมวิจัยใน ช่วงเดือน กันยาตุลาพฤศจิกาธันวานะครับ เพื่อที่ จะ มาค้นหา ข้อดีและข้อด้อยนะครับ ในรถแต่ละรุ่นนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ เราได้มาทดสอบรถ Mazda bt ห้าสิบ Pro นะครับ สองจุดสอง หกเกียร์นะครับ ก็ถือได้ว่ารอบนี้นะครับ เรามาขับลอง เล่นในช่วงเช้านะครับ ก็อีกสักครู่ลูกค้าก็จะมารับรถนะครับ และก็ เดี๋ยวเราก็จะให้ ท่านผู้ชมได้ไปพูดคุยกับ ลูกค้าเรานะครับ ว่าผลของการใช้งานแล้วเป็นอย่างไรนะครับ หลังจากที่ลูกค้ารายนี้ได้ ติดตามผลงานกันมาแล้ว กว่า สาม ปีนะครับ ครับสำหรับรถคันนี้นะครับวิ่งไปแล้ว สองพันสองร้อย กว่ากิโลนะครับ ครับ สำหรับในระบบ ngv tfc เจ็ด นั้นนะครับ ด้วยระบบที่พัฒนากันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ในระบบ ngv tfc เจ็ด ก็จึง จึงเป็นกฎเกณฑ์ แบบใหม่นะครับ ซึ่ง เราจะ ไม่ต้องปรับจูนนะครับ ก็คือหมายถึงว่า ทีมงาน ngv Development นะครับ ก็จะทำการ set up นะครับ set up set up แล้วให้ เจ้าของรถ ที่นำรถมา ร่วมวิจัยนะครับมาร่วมทดสอบกัน คอมเมนต์นะครับคอมเมนต์แบบมืออาชีพนะครับและก็ พอถึงเดือนพฤศจิเดือนธันวานะครับเราก็จะสรุปผลว่า จะตั้งเกณฑ์ในแบบใดที่เป็นค่า standard นะครับและก็หลังจากนั้นนะครับ รถรถรถทุกทุกคันนะครับที่เข้ามาติดกับทาง เอ็ม จี วี Development นะครับก็ จะไม่มีการ set up ใดๆทั้งสิ้นนะครับซึ่ง จะยึดถือตามมาตรฐานของโรงงานประกอบรถยนต์นะครับซึ่ง โรงงานประกอบรถยนต์นั้นนะครับทุกๆโรงงานนะครับ ที่ประกอบรถยนต์มาให้ท่านผู้ผู้ชมท่านผู้ใช้งานนะครับที่ได้ใช้ใช้กันอยู่นั้นนะครับซึ่ง อี ซี ยู นั้นก็ทุกตัวก็สามารถที่จะเซตค่าใหม่ได้ทั้งสิ้นนะครับ ซึ่ง โรงงานนั้นนะครับ เขาก็จะไม่อนุญาต